เห็นข้างล่างไหมครับ 99,999 ของครบทุกอย่างนะฮะ นี่คือ mod ปลดล็อกของทุกอย่างแล้วก็ใช้ของอย่างไม่จำกัดนะครับ คือครั้งที่แล้วเนี่ยเล่นแคมเปญไปแล้วนะฮะ คือก็ปลดล็อกของมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่ได้อยากรู้เนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่ไง อยากเข้ามาพังของนะฮะ เลยต้องใช้ mod ในการปลดล็อกของทุกอย่างแล้วก็ใช้แบบไม่จำกัดนะครับ ขอ test ดูหน่อยแล้วกัน ปืนไฟใช้ในการทำลายพวกเหล็กกับไม้นะฮะ รถนี่ถือเป็นเหล็กใช่ไหม แต่มันก็พังช้าอยู่นะ ค่อยๆกินไปทีละนิด รั้วได้ไหมรั้วได้ฮะ แล้วก็พวกที่เป็นอิฐตรงนี้ข้างๆสีแดงๆนี่ เราใช้ค้อนทุบไม่ได้ แต่ได้ของมาใหม่แล้วนะฮะ shotgun ได้ ทะลุอยู่ ถล่มบ้านตัวเอง <laughs> เหล็กได้ไหมเหล็กได้ไหม เหล็กก็ได้ครับ shotgun แสดงว่ายิงได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่าเนี่ย จริงด้วย ไปบอมนะครับอันนี้แปะไม่ได้ปางเดียว โอ้ ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ โอ้ปาได้รัวเลย <laughs> ไปบอมนะฮะอันนี้ เริ่มแหลกเริ่มแหลกมีอาการแหลกหน่อยๆไม่เหมือน shotgun ใช่ไหมอันนี้ อ๋อปืนปกติ เบาจังเลย ยิงทะลุกำแพงหนาได้ฮะไม้ได้เหล็กได้เหมือนกับ shotgun สายไฟร่วง เหมือนกันอันนี้บอม ปาไม่ได้ต้องแปะเหรอ อ๋อแปะแปะแปะใช้แปะเดี๋ยวโอ้ แรงกว่าไปบอมนิดหน่อย ต้องแปะ โอเคครับปาไกลๆไม่ได้ฮะ แปะเสร็จแล้ววิ่งหนี มันจุดของมันเองนะครับ บ้านตัวเองบ้านตัวเองฮะไม่เป็นไร ยิงทีนึงกระตุกทีนึงอ่ะ เกมถึงกับแหลก เรามาอยู่ใน mission ต่อไปนะฮะของมาไหมมาครบครับมีทุกอย่างไม่ต้องปลดล็อก มันไม่ตูมตามเท่าไหร่เรือลงไปเลยเรือเกะกะ เรือคนอื่นเขาจะเข้ามาจอดขวาง นะพังบ้าน <laughs> เอากี่หลังครับ เหมือนมาไล่ที่ยังไงก็ไม่รู้ ลงไปสินะ ลงไปข้างล่าง เริ่มแหลกเริ่มแหลกเรียบร้อยไปหนึ่ง แค่นี้เองเหรอ แถมให้ไหมตรงนี้ด้วยเห็นอาการแหลกนั่นไหม นี่แค่สองหลังสามหลังนะ อ้าวเฮ้ย มีไฟ alert ด้วย เราต้องดับไฟด้วยเหรอ ไม่ต้องดับก็ได้มั้ง ไหนๆก็ไหม้แล้วก็พังไปเลยสิ พังมันไปเลยให้มันลงน้ำไปเลย ให้มันลงน้ำไปเลย จะ alert ทำไม เนี่ยแค่ลงน้ำก็ดับแล้วโอ้โหเต็มหน้าเลย แล้วทำไมหลังนั้นยังลอยอยู่ได้ติดอะไรตรงนี้เหรอ ฮะ ไม่จมไม่จม ทำไมไม่จมเนี่ย เฮ้ยไม่โดน ลงมาทั้งหลัง อ่ะทีนี้ที่จอดพอไหม <laughs> ตึกไหนอีกอะ มี2ตึกที่ต้องพังอันนี้พังไปแล้ว1ตัดรถครึ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้า ตัดได้แค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้ข้างล่างตัดไม่ได้ต้องใช้ไฟเหรอ ไม่ได้ครับ อะไรกัน shotgun ก็ไม่ได้ What ตรงอื่นยิงได้แต่ตรงนี้ตัดไม่ได้เฉย ไปบอม เอ้ยไม่ตรง เป็นไรไหม ล้อไหม้ไปนิดนึงแต่ตรงนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรฮะ อันนี้ดีกว่า แปะไปแปะไป โอ้โหอย่างทน นี่โรงงานไหนผลิตเนี่ยอะไรของเขาเนี่ยล้อก็ไม่เป็นอะไรแค่ไหม้เฉย ล็อกเก็ตเลยแล้วกัน อยู่ได้อยู่ไปสิยังขับได้ไหม <laughs> โอ้โหรถยี่ห้ออะไรเนี่ย นี่ ดูซิว่ามันจะยังอยู่ได้ไหม ตัดข้างล่างให้หมด <laughs> พังบ้านแนวใหม่ เหลือแต่ประตูหน้าบ้านแล้วตอนนี้ บ้านจะล้มไหม บ้านจะล้มหรือไม่ จริงๆแบบนี้มันน่าจะลงมาตั้งนานแล้วนะมันไม่เหลืออะไรให้ค้ำแล้วนะฮะ ตัดรอบแล้วนะครับเนี่ย อ๋อใช่ใช่กำแพงในบ้านด้วย ไม่เหลือไม่เหลือ ตรงไหนอีกตรงนี้ ไฟดับไฟดับ หมดแล้วนะอ๋อตรงนี้อีก หลุดไหมบ้านล้มไหมล้มไหม ล้มไหม ล้มแล้วล้มแล้วบ้านล้มแล้ว บ้านล้มแล้ว <laughs> หล่นลงมานิดเดียวเอง มันไม่ถล่มลงมาฮะมันแค่แบบตกลงมาเฉยๆอ่ะอู้ตัดตั้งนาน ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วดับก่อนขับเรือเข้ามาจอด แล้วเขาจะอยู่อย่างมีความสุขไหมไปพังของคนอื่นขนาดนี้ <laughs> รอบนี้ให้มาขโมยรถนะฮะ มีอยู่2คันด้วยกันเอามาขึ้นที่รถบรรทุกของเรา ว่าจะพังของแบบเยอะๆหน่อยเดี๋ยวรถเขาจะพังด้วยไหม ประตูออกไปก่อน เดี๋ยวรถจะเป็นรอย เปิดทางกว้างๆหน่อย อันนี้คือฝนตกใช่ไหมไฟมันจะ alert ไหม คือเราพังของขนาดนี้เราต้องห่วงเรื่องไฟไหม้อีกเหรอ ไม่เข้าใจโอเคไฟดับแล้ว ไม่ต้องเปิดประตูเปิดบ้านไปเลย เปิดทั้งหลัง มันเกะกะทั้งหลัง เคลียร์ทาง โอ้โหเกมถึงกับแหลก ขับเรือมาชนบ้านแค่นี้เกมแหลกเลยเหรอ โอเค ออกไงประตูเปิด รถ ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้เกะกะขวางอยู่ช็อตกันมา ลงมาตรงนี้จะติดไหมเนี่ยลองดูซิ เรียบร้อยทางสะดวกอุ้ยอ๋อต้องเคลียร์ทาง2อันก่อน มาทีละคันไม่ได้รถคว่ำ ไม่ว่าคุณจะพังบ้านเขาอะไรขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดขับรถแล้วสัญญาณเตือนภัยดังทันที ไอ้เรื่องบ้านพังไม่เกี่ยว สุดยอดเลย รถอยู่ไหนรถอยู่นี่ใช่ไหม เปิดซีประตูนะ รถอยู่ข้างใน ต้องขับอันไหน ขับลงมาได้ไหม ขับตัวรถมาเองเลยไม่ต้องขับรถคันใหญ่เปิดทางนี้หน่อย ตึกพังช่างมันแต่ห้ามไฟไหม้ ลงได้ไหมลงได้ไหม ไม่ได้หรอ ต้องไปเพราะมันคันใหญ่เหรอ รถพังแล้วเนี่ย ข้างหน้าหายไปครึ่งนึงแล้ว โอ้ไม่ มันไส้พังมันให้หมดเลย พังมันให้หมดเลยพังมันให้หมดเลย นี่ด้วยนี่ด้วยพังให้หมดพังให้หมด <laughs> ให้มันขึ้นไปข้างบนเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็ ขับออกมา ใช้ไม้หน่อยแล้วกัน ต่อไม้ไว้หน่อย นะ ตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวตรงนู้น เฮ้ยรถอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ โอเค รอบนี้น่าจะไม่มีปัญหา โอเคครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเอามาไว้ ขับคันนี้เข้ามาก่อน น่าจะเรียบร้อยนะรอบนี้ ไป กว่าจะได้ คันหนึ่ง ถอยหลังมา สวยถอยยาวครับถอยยาว เรียบร้อย กลับบ้าน เย้ ใครปิดประตูบ้านอีกแล้ว บ้านเรานี่ก็ซ่อมเร็วเหลือเกินนะกลับมากี่ทีคือบ้านแบบเหมือนใหม่ตลอดไม่เอาอะเอาแบบเป็นรู อากาศจะได้ถ่ายเทหน่อย โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ